แทงเขาเลย เป็นอะไรของมันอ่ะ
เฮ้ย
ข้างนอกเขาเสียงเอะอะโวยวายอะไรกันอ่ะตาชม
เออ นั่นน่ะสิ ดูคลึกครื้นกันเชียวนะ
เปียกเอ้ยดูสิข้างบ้านเขามีอะไรกัน
เรื่องใหญ่แล้วปู่ตอนเนี้ยใครๆเขาก็เอากล่องทีวีดาวเทียมรุ่นเก่าไปเปลี่ยนเป็นกล่องใหม่กันทั้งหมู่บ้านเลย
เหรอ ต้องรีบไปเปลี่ยนกันบ้างฮะจะได้กลับมาดูชัดๆ
ยุคนี้ใครๆก็อยากดูทีวีชัดไม่ตกเทรนด์ถึงเวลาเปลี่ยนสู่ความคมชัดอีกระดับด้วยกล่อง PSI ความคมชัดระดับ HD เพียงนำกล่องเก่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อมาแลกกล่องใหม่ PSI S2 หรือ S3 ในราคาสุดคุ้ม ยกขบวนมาแลกได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์สาขา PSI หรือช่างใกล้บ้าน เพื่อเติมเต็มความสุขของคุณแบบชัดเต็มอารมณ์
มันทำไมยังไม่ชัดอีกนะ
มันจะไปชัดได้ยังไงก็แกลืมใส่แว่น <laughs> แล้วเป็นไง
โอ้โห ชัดแจ๋วเลยว่ะตาชม
ชมสุดชัด
<laughs>
แลกสุดคุ้ม พร้อมกันทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทรด่วน 1247